ในขณะเดียวกันภาคเอกชนก็เตรียมที่จะพูดคุยกับกระทรวงพาณิชย์รีบหามาตรการช่วยเหลือผู้บริโภคคนไทยกันแล้วนะครับ นายสนั่นอังอุบลกุลนะประธานกรรมการหอการค้าไทยบอกว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยจะเข้าพูดคุยกับกระทรวงพาณิชย์เกี่ยวกับมาตรการช่วยเหลือผู้บริโภคคนไทยเพราะว่าต้นทุนราคาสินค้าปรับเพิ่มขึ้นชนิดวันต่อวันสัปดาห์ข้ามสัปดาห์เบื้องต้นเนี่ยฝั่งผู้ประกอบการบอกว่าก็พยายามนะฮะที่จะประคองราคาให้ได้นานที่สุดเท่าที่ทำได้แต่ยอมรับว่าสินค้าล็อตใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยยังไงยังไงต้นทุนผลิตก็สูงกว่าล็อตเดิมด้วยเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีการปรับราคาในสินค้าบางประเภทเช่นสินค้าที่ได้ผลกระทบจากอาหารสัตว์อันนี้จะเยอะฮะจะพวกประเภทข้าวสาลีที่ใช้เป็นวัตถุดิบเนี่ยมีราคาสูงขึ้นถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวโพดเมล็ดทานตะวันก็จะส่งผลกระทบต่อราคาน้ำมันพืชรวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปในส่วนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นก็มีการคุมราคาขายปลีกให้เหมือนเดิมแต่จะมีการปรับขึ้นราคาขายส่งดังนั้นอาจต้องหาแนวทางประคองสถานการณ์เรื่องเอกชนก็ยอมรับก็คงต้องลดปริมาณบรรจุให้สามารถขายในราคาเดิมส่วนต้นทุนการผลิตสินค้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะตีชิ่งไปถึงผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะและอาจส่งผลให้เงินเฟ้อเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วด้วยหากสถานการณ์สู้รบระหว่างรัสเซียยูเครนยืดเยื้อเนื่องจากส่งผลกระทบต่อราคาอาหารพลังงานปุ๋ยแพงหมดเลยครับรวมถึงกระทบต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจที่ไม่ขยายตัวตามเงินเฟ้อซึ่งก็ห่วงว่าประเทศไทยจะเกิดภาวะเศรษฐกิจที่เรียกว่าสตั๊กแฟชั่นเงินฝืดในช่วงที่เงินเฟ้อแพงนะฮะซึ่งหอการค้าไทยคาดว่ารัฐบาลจะเร่งกู้เพิ่มหลังจากมีการขยายเพดานหนี้จาก หกสิบ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ